ผู้อัญเชิญสัญลักษณ์คณะศึกษาศาสตร์ นางสาวเบญจมาศเพชรรัตน์ ผู้อัญเชิญพานพุ่มคณะศึกษาศาสตร์ นางสาวณัจวาผลโสคุณลักษณะของดอกกล้วยไม้
ว่า
มีลักษณะและความหมาย นอกจากนี้กล้วยไม้ยังเป็นพืชที่อยู่ในที่สูง ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ ไม่ร่วงโรยง่าย วิชาเอกพละศึกษา วิชาเอกภาษาไทย วิชาเอกภาษาอังกฤษ สังคม ซึ่งเป็นครูที่มี multi skill ข้องกับความเป็นครู
ที่เกี่ยว
ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการหล่อหลอม และสร้างแรงบันดาลใจให้กับอนาคตของเรา
สิบ ซึ่งคิด หมายตั้งไว้ดังเทียนหมุนเวียนไปหา ฝน กำลังใจของคร
เรื่องราวของชีวิตความเป็นครูได้สิ้นสุดลงแล้ว
ู
ซึ่งเปรียบเสมือนดอกกล้วยไม้
ไป ค่ะแล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคณะศึกษาศาสตร์นะคะ และที่กำลังเข้าสู่สนามในขณะนี้นะคะ ได้แก่คณะวิทยา
ความคิดสร้างสรรค์และความมุ่งมั่นของ นางสาวสุพิชิสาดอนหมี นางสาวสุพิตราบุญสัน และตามด้วยผู้เลือกดาบนางสาวนัทนัน
พร้อมด้วย
สวัสดิ์
นวัตกรรมทุกท่านนะคะ
นาง
สอง
ส
สาธารณชี้ชมถือป้ายโดยนางสาวนิสลากันโตตามด้วยนางสาวซาลีราสารเรียงและนางสาวเอเดนเพชร
สวยสดงดงามนะคะ ก็อย่าลืมนะคะผู้ที่ได้รับชมผ่านเพจไลฟ์นะคะ ตอนนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนเอ่อองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงเนาะ
พิธีกรคนนี้
อ่ะสวัสดีค่ะน้องๆกองเชียร์
สวัสดีค่ะ นิสิต รัตนการครูแล้วแล้วก็ครูเกษียณนะคะเกษียณสมจริงมากเลยค่ะพี่ค่ะ
แรงมากเลย
เกษียณสมจริงมากเลยค่ะ
เออและนี่อะไรนฤกาศเหรอ
เลิกอ่านค่ะ
อ๋อ นฤกาศค่ะ